สวัสดีครับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปกป้อง Channel ในวันนี้นะครับ ปกป้องก็จะมาท่องเก้าอำเภอ แล้วก็เขาแล้วก็คำขวัญของอำสุโขทัยนะครับ
ใน
แล้วก็ แล้วก็อำเภอคีรีมาศนะครับท่องกันเลย มรดกโลกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทงดำรงพุทธศาสนา งามตาภาพตีนจุก สังคโลกทองโบราณ สักการไม่ยาพ่อขุนรุ่งอรุณแห่งความสุข ก็ความขวัญของ
อำเภอ
คีรีมาศนะครับ เขาหลวงสูงเด่นเป็นสง่าพระแม่ย่าถิ่นกำเนิดเกิดเป็นศิลป์แห่งก็หม้อทองผ้าสัพยาดีและประเพณีคีรีมาศประกาศนาม แล้วก็เก้าอำเภอนะครับหนึ่งอำเภอเมืองสองวัดด่านหอยสามคีรีมาศสี่กงไกรลาศห้าศรีสัตว์หกศรีสำโรงเจ็ดสวรรคโลกแปดศรีนครเก้าทุ่งเสลี่ยมบ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย